ครับผมพี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูมารู้จักกับสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเพชรสังฆาตนะครับผมรายการวันนี้ก็คือธรรมชาติบำบัดและ Home Remedy นะครับอันนี้คือเพชรสังฆาตนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูกันนะครับผมโอเคนะครับผมผมจะพามาดูต้นเพชรสังฆาตนะครับ ที่หลังบ้านนะครับเอามาจากนครปฐมครับผมก็เพชรสังฆาตอยู่นี่ครับ นี่ผม ปลูกไว้ นะครับปลูกไว้แล้วก็ ไม่ได้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้คือลักษณะของต้น เพชรสังฆาตนะครับถ้าเราดูเนี่ยมัน ผมเด็ดมานะครับก็มันคล้ายๆกับ อะไรนะครับแก้วมังกรนะครับลักษณะนี้ครับผมต้นมันเป็นเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเพชรสังฆาตนะครับก็สรรพคุณของมันเพชรสังฆาตเนี่ยสรรพคุณของมันก็คือว่าแก้ริดสีดวงนะครับใครเป็นริดสีดวงใครเป็นริดสีดวงเนี่ยมันสามารถแก้ได้นะครับก็เอาไปกิน นะครับเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการกินว่ากินยังไงทำกินยังไงสังฆาตเนี่ยถ้าหากว่าเคมี มะขามใช้มะขามก็ได้นะครับโปะไอ้เพชรสังฆาตตัวนี้ไว้ข้างในแล้วก็เราก็กลืนนะครับการที่เรากินสดๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะมันมันมันจะคันมากนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการทำเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เราเอากล้วยมานะครับอันนี้คือกล้วยนะครับเมื่อกี้ผมเอากล้วยนี่มาหั่นเอามาหั่นนะครับแล้วก็เราก็ปอกไอ้ตัวที่เป็นสารของเพชรสังฆาตนี่คือต้นเพชรสังฆาตนะครับผมนี่ยอดผมเด่นมาเมื่อกี้นะครับผมก็เอาไปที่ สมบูรณ์แก่กว่านี้หน่อยนะครับอันนี้มันมันอ่อนมากนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้ครับแล้วก็หั่นไอ้ตัวที่เป็นเหลี่ยม นะครับเดี๋ยวเอาเอาเหลี่ยมพวกนี้ออกนะครับเดี๋ยวผมจะหั่นเหลี่ยมพวกนี้ออก นะครับ ให้กับพี่น้องได้ดูนะครับใครที่เป็นโรค ริดสีดวงนะครับเวลาเข้าห้องน้ำ ลำบากนะครับ เราก็ กินตรงนี้นะครับวันละสองสองมื้อนะครับเช้าเย็นนะครับเราก็หั่นกล้วยลงมาอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็เราก็ ทำเป็นชิ้นๆนะครับเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อย่างนี้นะครับผม อันนี้ทำทำให้พี่น้องได้เห็นเฉยๆนะครับ แต่ใน ถ้าหากว่าใครเป็นจริงๆก็ เราก็จะใส่ข้างในอย่างนี้ครับผม นะครับทำแล้วก็ ใส่เข้าไปในกล้วยแบบนี้ นะครับผม โอเคนะครับ คือกล้วยของเราเนี่ย แบบนี้มันมันมันใหญ่ไปนะครับเราเรามันใหญ่นะครับเรากลืนเรากลืนลำบากเวลามันใหญ่กลืนลำบากนั้นผมก็จะหั่นให้เหลือชิ้นเล็กๆสักขนาดนี้ นะครับ ชิ้นเล็กขนาดนี้ครับ นะเราหั่นให้เหลือชิ้นขนาดนี้ก็ได้ครับเสร็จแล้วเราก็กลืนไม่ใช่เคี้ยวนะครับกลืนเข้าไปทั้งทั้งลูกเลยนะครับแล้วก็กลืนเพราะว่าถ้า ไอ้ตัวเนี้ยมันจะได้ไปทำงานที่กระเพาะของเรานะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากให้กับทุกๆท่านนะครับไอ้ตัวเพชรสังฆาตนะครับผม เราอย่าไปทำเก็บมันไว้นะครับคือทำกินวันต่อวันทำตอนนี้กินตอนนี้นะครับผมก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยอาการดีขึ้นนะครับก็อยากจะบอกพี่น้องทุกๆท่านนะครับถ้าหากว่าท่านเจ็บป่วยไม่สบายเกิดจากริดสีดวงนะครับสิ่งที่ควรจะแก้อย่างแรกคืออาหารการกินครับควรจะกินพวก ผักผลไม้นะครับงดเนื้อก่อนนะครับกินแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดนะครับพอเคี้ยวละเอียดนี่ก็ทานตัวนี้เข้าไปนะครับเพชรสังฆาตนะครับกับ กล้วยนะครับหรือว่าเอามาเอาทำเป็นเม็ดๆก็ได้นะครับทำเป็นก้อนๆใช้มะขามมะขามเปียกนะครับใส่เข้าไปนะครับเราก็จะกลืนง่ายนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะบอกพี่น้องทุกท่านก็คือว่า พี่น้องจะต้องอธิษฐานครับและท่านอธิษฐานด้วยความเชื่อนะครับอธิษฐานด้วยความเชื่อเนี่ยพระเจ้าจะทรงเยียวยารักษาท่านครับผมขอให้พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ